สองพี่น้องพาเพลินค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับแม่หมกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่หมกก็มีเคล็ดลับดีๆมาแชร์ให้เพื่อนๆชมเหมือนอย่างเช่นทุกวันนะคะ วันนี้จะพาไปบำรุง ไม้ใบให้ใบสวยงาม ใบใหญ่ใบโต ไม้ใบทุกชนิดบอนสีไม้ประดับไม้มงคลวันนี้ใช้ได้หมดเลยค่ะเพื่อนๆยิ่งไม้ด่างแบบนี้นะคะ กัดสีสันสดใสบำรุง ด้วยสูตรนี้กันเลยจ้า ตามไปดูและทำพร้อมกันเลยนะคะ มาเลยค่ะเพื่อนๆมาดูอุปกรณ์วันนี้ของแม่หมกนะคะไม่ยุ่งยากเลยค่ะเพื่อนๆสองสิ่งแค่นี้นะคะ ระเบิดรากระเบิดสี บำรุงไม้ใบได้อย่างดีเลยค่ะเพื่อนๆสิ่งนี้คือ น้ำหมักมูลวัวนะคะที่แม่หมกเคยทำคลิปไว้ให้เพื่อนๆดูเปิดออกมานะคะเพื่อนๆไม่มีกลิ่นเลยจ้า วันนี้เราก็จะใช้เป็นน้ำหมักมูลวัวนะคะ แล้วก็กัดสีระเบิดสีด้วยสิ่งนี้เลยค่ะมะกรูดค่ะเพื่อนๆมะกรูด1ลูกนะคะเราก็จะกรองเอาน้ำหมักมูลวัวนะคะ นี่เลยค่ะใส่แก้วจัมโบ้นะคะวันนี้แม่หมกก็จะใช้ประมาณครึ่งแก้วจัมโบ้ต่อน้ำ เปล่าของเรานะคะ5 ลิตรค่ะเพื่อนๆสูตรนี้นะคะแม่หมกแนะนำให้ทำไว้ใช้เลยค่ะเพื่อนๆน้ำหมักมูลวัวนะคะมีประสิทธิภาพต่อไม้ใบของเราดีมากเลยค่ะ ลดโคนลำต้นไม้ใบพืชผักสวนครัว ดีเยี่ยมด้วยน้ำหมักขี้วัวเลยนะคะมาดูวิธีทำกันวันนี้เลยจ้าแม่หมกก็จะตักเอา น้ำหมักมูลวัวนะคะเราก็จะกรองก่อนค่ะเพื่อนๆนี่ กรองใส่แก้วจัมโบ้เลยนะคะ ใส่น้ำหมักมูลวัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นี่เลยค่ะเพื่อนๆไม่มีกลิ่นเลยเปิดออกมานะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าแม่หมกทำไมเหม็นไม่มีเหม็นนะคะ หมักอย่างดีใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแม่หมกเคยทำคลิปให้เพื่อนๆดูแล้วนะคะ นี่เราก็จะได้น้ำหมักมูลวัว เท่านี้เลยนะคะครึ่งแก้วจัมโบ้ค่ะเพื่อนๆเราก็จะมาใส่สิ่งนี้เลยพระเอกมาแล้ว วันนี้จะใช้ ระเบิดสีด้วยมะกรูด1ลูกค่ะเพื่อนๆเราก็จะนำมะกรูดนะคะมาผ่าครึ่งเลย แบบนี้เลย เดี๋ยวเราก็จะแคะเม็ดออกหน่อยนะคะ แม่หมกเคยทำคลิปไปหลายคลิปนะคะ ไม่เอาเม็ดมะกรูดออกมะกรูด ขึ้นเต็มกระถางบอนสีของแม่หมกเลยค่ะ เราก็จะบีบมันมะกรูดใส่ไปในน้ำหมักขี้วัวนะคะ นี่เลย ผิวเปลือกไม่ต้องทิ้งนะคะเพื่อนๆนำไปใส่ตามโคนลำต้นเลยค่ะ ไล่มดไล่แมลง ในเปลือกของมะนาวมะกรูดนะคะ เขาก็จะมีน้ำมันหอมระเหยค่ะเพื่อนๆ บีบออกมาก็จะมีกลิ่นน้ำมันหอมระเหยออกมา ที่มดแมลงไม่ชอบนะคะ ใส่ไปเลย1ลูก แบบนี้เลย ไปเลยค่ะ เราก็นำมาใส่ ใน น้ำเปล่า 5 ลิตรนะคะ นี่เลยจ้า แล้วก็นำน้ำปุ๋ยของเรามาผสม เทลงไปเลยค่ะ น้ำหมักมูลวัวของเรานะคะ นี่เลยจ้า หอมไม่มีกลิ่นเลยนะคะ เพื่อนๆเพื่อนๆลองไปทำตามดูนะคะ สูตรนี้แม่หมกให้แนะนำให้เพื่อนๆใช้อาทิตย์ละ2 ครั้งได้เลยค่ะ มีประโยชน์เยอะแยะมากมายไม่มีโทษอะไรนะคะ ใช้ได้พืชผักสวนครัว ไม้ดอกไม้ประดับ ไม้ใบยิ่งดีค่ะเพื่อนๆ ใบใหญ่ใบโต เราไป ลดกันเลยนะคะ มาเลยจ้า เรามาระเบิดสี ระเบิดใบ ของบอนสีน้องมีชื่อว่าช้างเผือกใบบัวนะคะ ดูต้นเล็กต้นน้อยขึ้นมาเยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆ มาดูสีสันของเขานะคะ สีสันสดใสเลยจ้า ใบใหญ่ใบโตแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ เส้นใบเขาก็จะแข็งแรง เส้นใบมันวาวสีสันสดใสแบบนี้เลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาเพิ่มสีสัน ระเบิดราก ระเบิดหัว ระเบิดใบ ด้วยสูตรนี้เลยจ้า เราก็ลดไปเลย ลดให้ชุ่มเลยจ้า ใบใหญ่ใบโตสีสันสดใสเช่นนี้เลยนะคะเพื่อนๆ มาดูด้านนี้ของเรานะคะ แม่หมก ได้ต้นนี้มาประทับใจมากเลยค่ะเพื่อนๆพญาจงอางนะคะ จงอางหลังดำหลังม่วงแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ เพื่อนๆ FC ถามแม่หมกมาว่า แม่หมกคะไม้ดอกไม้ประดับ ไม้มงคล ใช้ได้หรือเปล่าคะใช้ได้หมดเลยค่ะสูตรนี้นะคะ ยิ่งไม้ด่างยิ่งดีเลยค่ะแม่หมกก็จะ พาเพื่อนๆมาบำรุง พญาจงอางต้นนี้เลยนะคะใบใหญ่ใบโต เพิ่มประสิทธิภาพ ให้บอนสีของเราเจริญเติบโต พญาจงอางก็รดได้เช่นกันค่ะเพื่อนๆ รดไปเลย อันนี้แม่หมกเลี้ยงโดยเลี้ยงน้ำนะคะ นี่เลยค่ะ มาดูใบของเขานะคะ ใบใหญ่ใบโตแบบนี้เลยจ้ะ แล้วน้องก็แทง นี่กำลังออกดอกมาเลยค่ะเพื่อนๆ ดอกใหม่ดอกเก่าตึมเลยค่ะ เราก็รดน้ำด้วยสูตรนี้ไปเลย มาเลยค่ะ ต้นเล็กต้นน้อยยังไม่เป็นพุ่มนะคะ เราก็มาระเบิดให้เขาแตกพุ่มแตกกอ สีสันสดใสแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ นี่เลย รดไปเลยค่ะ รดให้ชุ่มเลย ว้าว ดูสีสันของเรานะคะ ไก่สุดสงวน น้องกำลังกัดสี สวยปิ๊งเลยค่ะเพื่อนๆ แม่หมกแนะนำให้ใช้สูตรนี้กันเลยนะคะ สูตรนี้นะคะเพื่อนๆ ไม้ด่างของเราก็บำรุงได้เช่นกันค่ะ เขาก็จะได้มีลายเด่นลายชัดสีสันสดใส รดไปเลยจ้าค่ะ วันนี้นะคะ แม่หมกก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ